ท่อนละ
มาเด้อมาเด้อพ่อแกนเพิ่นสิปล่อยเลขคำนวณเด้อเอฟ
ครับครับครับ ครับ แล้วเออเออ
ซีทั้งหลาย
เอาผู้ใดที่เขาแน่เขามาพร้อมกันรถเนาะ
เอาแห้งๆเด้อพ่อแกนเอ้ย
ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นตั้งของเพิ่นดอกพ่อตัดเลย
เอาสูตรคำนวณพอแกนเนาะจ้ะ
ค่ะสูตรคำนวณพ่อแกนเด้องวดที่แล้วแต่
งวดที่แล้ว เข้า
ตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆเลยนะคะ
ครับ
เข้าทั้งหมดทั้งล่างบ่พ่อ
ครับครับ
มุ้ยเอาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่องวดวันที่สามสิบค่ะ
วงกลมมันเด้อครับเด้อวงกลมรถตัวใดเอง นี่
ตัวเด่น
ครับครับครับ
วงกลมเลย
นี่ก็ตายวะ
อืม อ่ะแล้วไปแป้งตัวแล้วไป
อ๋อลงเลย ลงเลยเสร็จแล้วบ่
ลงเลย
ที่นี่ลงจากอันนี้
มันได้
มันมันสัญญาณมานี่ก็หมุนติ้วๆเลย
อืม อืม ก็เลยอัน
เอ้ยมันไปกิน
จ้ะ เอาแล้วไปพี่น้อง
จะไล่จบตอนเนี่ยเนี่ยจะเอาบ่รู้ชัดบ่บ่
เอาพร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วก็จะสวัสดีพ่อแกนอีกทีหนึงนะครับ สวัสดีครับพ่อแกน
สวัสดีค่
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ยินข่าวว่าพ่อแกน
ครับสา
งวดที่ผ่านมาถือทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ธุ
ป่านนี้พี่น้อง YouTube กับพี่น้อง
อืม
เอ่อ เอฟ ซี ก็อยากมาติดตามงวดวันที่สามสิบห้าได้เป็นของขวัญปีใหม่ว่าซั่น
ครับครับครับ
ครับ
จะนำให้เป็นของขวัญปีใหม่เด้อ
ครับ
อ่าวันนี้เด้ออ่า วันที่สามสิบอ่าสามสิบ
ครับ
วันที่สามสิบธันวาคม สองห้า หกสี
อ๋อแม่นแล้วบ่เดี๋ยวนะ
่
ครับ
สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่ เลขหลักมันจะมี สอง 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 หลักมันจะมีสอง มีเก้า เก้า
ครับ
เก้า เก้า ถ้าเพิ่นมาน้ำกันอ้าวยิงสอง ยิงเก้า ตัวนี้เป็นตัววิ่งเลยเด้อเก้านี่เด้ออ้าววิ่งได้เลยนี่สองกับเก้า
โอ้ ครับ
สองกับเก้าเป็นตัววิ่งเด้อถ้าหากเพิ่นมาน้ำกันเพิ่นจะมาสองเก้า
ครับ
ถ้าหากบ่มาน้ำกันวิ่งสองวิ่งเก้า อ่าวิ่งสองวิ่งเก้า วิ่งสองวิ่งเก้า อ้าว วิ่งสองเออตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็นเก้าแล้วตัวติดตามของเพิ่น จากว่าขันเพิ่นบ่มาสองเก้า เก้านี่จะมาตัวใด เก้าก็ต้องมา เจ็ดเก้า
ครับ
ห้าเก้า
ครับ
สองเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า ถ้าตัวเลขติดเก้า มันจะมาสองเก้าและหนึ่งเก้า ถ้าหากตัวเลขติดสอง ติดสองมันจะมา อืม สองเก้าเหมือนเดิม สองเก้า สองเจ็ด สองห้า สอง หนึ่ง สองศูนย์ อ้าว ถ้าหากว่าเพิ่นบ่มาสองเก้า คันมาคู่กัน งวดนี้เด้อถ้าเพิ่นมานำกันเพิ่นจะมาสองเก้าแต่ส่วนมากเพิ่นบ่มานำกัน
ครับ ครับ
ระหว่างหลักสิบนี่กับหลักหน่วยสิบ่มานำกัน หลักสิบที่ไปคู่กับตัวอื่นหลักเก้าเก้านี่เป็นหลักหน่วยจะไปคู่ตัวอื่น ขั้นเก้าคู่ตัวอื่น อ้าวขั้นเก้าคู่ตัวอื่นตัวใดที่ความมักใจเนาะอ้าววงให้เลย ห้าเก้าเด้อ
ครับ
อ้าว ห้าเก้าเพิ่นเพิ่นมาคู่ตัวอื่นแล้วก็หนึ่งเก้าเด้อ
อ่าวง ครับ
อ้าว เพิ่นสิบ่มาน้ำกันมันสิหลายงวดแล้วบ่มาน้ำกันเพิ่นสิไปของเพิ่นแล้วตัวนี้ก็จะมาของเพิ่น จะบ่งให้คือห้าเก้าและสองเก้าเด้ออ้าวห้าเก้าสองเก้า แล้ว ตัวหลักสอง หลักสองนี่ถ้าบ่มาน้ำกันจาก คู่ติดเก้าแล้วนี่ สองเพิ่นจะไปคู่กับตัวใด เพิ่นจะไปสองห้า แล้วก็ สองหนึ่ง อ้าว เบิ้งตามนี้เด้อ
ครับ
อ้าวจะไปสองหนึ่งและสองห้า แล้วก็ห้าเก้าและหนึ่งเก้า ครับงวดนี้
มีสี่โคนบ่ครับที่เน้น
ครับผมจะเน้นให้ หนึ่งเก้าและห้าเก้า สองห้าและสองหนึ่งเด้อนี่เด้อสองเด้อ
ๆสองห้าและสองหนึ่ง
ครับผม ตัวเด่นมันจะมีสองกับเก้า
ตัวเด่นมีสองกับเก้า
ครับ
บัดนี้งวดนี้ฝันไปพอจันบัน
งวดนี้เตี้ย
ครับผม
งวดนี้ผมยังไม่ได้ฝัน
เพราะว่าแต่เก่าเห็นว่าขาฝันแล้วเลขมันกับเลขฝันกับเลขนี้มันเข้ากันนะครับ
ครับ ครับครับ ผมนี่กับผมเพิ่งคำนวณเมื่อคืนนี่เนาะ
อ๋อครับ
คำนวณเมื่อคืนนี่แล้วก็เออนอนรับ ยังบ่ได้ ยังสิยังบ่ได้ซื้อยังจังแนว
ครับว่าท่านได้ลงทุนนะครับ
เออถ้าหากว่าซื้อมาแล้วนี่ผมจะตอบไปเลยว่าผมซื้อมาแล้วนี่มันจะเป็นไหนความฝันมันจะเข้าเกี่ยว
นั่นสิเข้าบ่เข้าติครับอืมครับ
ครับครับ ครับ
แต่ว่า
งวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อแก่น
ความมั่นใจเนาะ
เข้าบนล่างคืองวดที่ผ่านมาบ่ครับ
ครับครับเอาสิเนาะ ผมจะขีดเส้นให้เลยว่าความมั่นใจตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้อีกก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้น
ครับระหว่างหาเก้ากับหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ ครับครับผม
หาเก้ากับหนึ่งเก้าติครับ
ครับ
ครับ
ครับ ผมมั่นใจให้สองตัวนี้เด้อ
ครับ
มั่นใจอีหลี
ส่วนมากนี่จะจะมาบนหรือมาล่างส่วนมากที่ทำทำมา
คันผมทำมานี่คือว่าหันมาขึ้นบน
ครับ ขึ้นบนมันบ่ครับ
ครับอันวันนี้ผม จะให้มาผมคิดว่าต้องมาลางเพราะว่าลักเก้านี่มันเป็นลักหน่วยมันมาลาง
ครับ ครับ
โอ้ถ้าเก้าเป็นหลักหน่วยมันสิมาลางติครับปกติ
ครับครับมันมาลางครับ
อืม
ถ้าวิ่งนี่วิ่งวิ่งเก้าเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมมั่นใจแล้วสองนี่ก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมมั่นใจระหว่างสองตัวนี่เนาะ
ครับ
โอ้ถ้าเฮา
ตัววิ่งผมเนาะคือว่าหันผมไก่วิ่งสองก็วิ่งห้า
ครับ
ครับมีทั้งสองทั้งห้าบนเนาะ
ครับ
เออเพิ่นก็บอกว่า
คือว่า เลขขยันงวดนี้นี่มีสองกับเก้าแม่นบ่ครับ
ครับมีสองกับเก้าตัววิ่งมันเด้อ มีสองมีเก้าตัววิ่ง ครับผมถ้าชอบเล่นเล็กวิ่งเล่นสองกับเก้า
ครับเพราะว่ามีบางคนพี่น้องเพิ่นก็มักเลขขยันเนาะครับ
ครับครับเลขขยันมันก็ชอบมักอยู่
ครับ
เพิ่นก็โทรมาถามผมเรื่อยอยู่ผมก็บอกว่าอ่ะเล่นหาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมก็บอกไปเลยงวดที่แล้วมาเนาะหากับสองเท่านั้นผมก็ว่าไปมันก็มีทั้งหาทั้งสองเนาะ
ครับผม งวดที่ผ่านมาเนาะครับ
มันขึ้นบนแมนแมนแมนมันก็ สองสามหาก็มีทั้งสองทั้งหาเนาะ
ครับมานำกัน
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ตามตามปกติแล้วมันจะมานำกัน
ครับ
บ่ครับมาเรื่อยมันบ่ครับ
ครับแต่ว่างวดนี้ผมว่าบ่มานำกันเด้ระหว่างสองกับเก้านี่
ว่าน่าจะมานำกันบ่ครับโอ้เก่าสิมาลางติครับ
สองเก้าสิมาลางเด้ เก้าเก้าสิมาลางครับ
แต่
เก้าสิมาเป็นเลขล่าง
ธรรมดาสองสิเป็นเลขบนนะครับ
ครับสองที่เป็นเลขบนครับผมจับไปอยู่ด้านนี้จะไปฟ้าเลขบน
ครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าเอ้าแล้วแล้วเลขบนเสียวิ่งหยังผมก็บอกว่าวิ่งสองไปเลยเต็มร้อยสองที่ไปใช้ไปเลขบนเขาบอกวางสิเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ โทรมาถามผมเนาะมันก็ไปบนอีหลีเออแต่ว่าหานี่ก็ไปบนน้ำกันเมื่อกี้นี่เนาะ
อืม ครับ
อืม
งวดนี้ถ้าถ้าแม่นสองกับเก้ามาจะต้องเป็นเลขบนนะครับ
ครับครับครับคันสองกับเก้ามามันจะเป็นเลขบน
เอาวิ่งสองบนก็แล้วกัน
ครับ
วิ่งสองบนวิ่งเก้าล่าง
วิ่งสองบน วิ่งเก้าล่างครับผม
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าวิ่งแบบนี้ถ้าเขานี่เพิ่นสิได้ได้เงินนี่เนาะครับ
ครับ
ครับครับครับ
แอนหางตัวหนังสือมาทั้งคุณ
ครับ มันจะมีอยู่
บ่ขาดทุนบ่ขาดทุน
บ่ขาดทุน
เขาบนเขาล่างเลยบ่ขาดทุน
เอาสิเนาะเอา
ค่ะ
ครับ
สินะผมอวยให้เด้อ
ครับ
ครับผม
เอาเอาจัดให้หลายคู่อยู่แต่ว่าผมจะวงกลมไว้อันนี้เป็นตัวเด่นซื้อเด้อครับเด้อ
ปากกามาหาให้เพิ่นโหลดค่ะ
ครับ
จ้ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องกับ
เลขพ่อแกนจะเป็นสูตรคำนวณเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้ามาหลักสองสองนี่เป็นบนเนาะ
ครับถ้ามาหลักสองมันจะไปเป็นบนทันที
ครับผม
ถ้ามาหลักเก้ามันจะลงไปล่างทันทีครับมันจะเป็นคนละคนละล็อกกันอยู่ครับ
คนละส่วนเพราะว่าพอแกนเพิ่นเลี้ยงไว้นี่ถ้าหลักสองนี่มันเป็นเลขบนอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเก้านี่สิเป็นเลขล่าง
คือว่าหัน ถามผมว่า ผมให้วิ่งสองเต็มร้อยแล้วสองไปอยู่ไสผมให้วิ่งบนอย่างเดียวสองบ่ให้ลงล่าง
ครับ
เอาขอบคุณพ่อแกนหลายๆนะครับที่ให้แนวทาง
ครับผม
งวดที่ผ่านมากับเขาบนเขาล่างงวดนี้ก็คงจะเขาบนเขาล่างเนาะพ่อแกนเนาะ
ครับผมครับผม
มีความมั่นใจ
ครับครับ
เต็มร้อยนะครับเอาขอบคุณพ่อแกนหลายๆคร
ครับครับครับขอบคุณครับขอับคุณคร
บขอบคุณคร
ครับขอบคุณหลายๆคร
ับครับ
ับ
ับสวัสดีครับ
ผมครับ
อวยพร
ขอให้
ครับ
เอฟ ซี นะจ๊ะพ่อ
ขอจงให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะจงให้อยู่ดีมีไส้ลำด้วยมั่งมีเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมาไปใส่มาใส่ให้ใหญ่พบอาหารใหญ่พันอันให้สิ่งชั่วร้ายให้ออกหนี้ไกลๆเออสรรพสิ่งชั่วร้ายทั้งมวลทั้งปวงอย่าให้มาไกลๆความทุกข์ยากให้อย่าได้มาติ่งมาพ่านม่านให้อย่าได้มีมาบังเบียดความเสนียดจะไล่ให้ออกหนีไปให้เบิดให้เสียงไปหนีไปให้เบิดทุกหมู่เราข้อเขียนเว้นให้อย่าให้พบอย่าให้พ่ออย่าให้พ่ออย่าให้เห็นสิบปีอย่าได้มาเต่าเก้าสิบปีอย่าได้มาต้องไก่ไก่ให้มีแต่ความสุขความรวยความมั่นความเยื่นและเจริญรุ่งเรื่องมั่งมีสีสุขร่ำรวยมั่งมีเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ่าของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอย่าได้ขาดให้เป็นนักน้ำตกตาทางให้ไหลเข้าสู่ทางสาธ
สาธ
สุาธ
สาธุ
ุ
ค่ะนี่คือเลขสูตรคำนวณของมัคคทายกแก่น มัคคทายกวัดดงนาเพิดเนาะค่ะ งวดที่แล้วของมัคคทายกแก่นเพิ่นกะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นเอาไว้สองกับเก้าเนาะค่ะ เลขของเพิ่นก็มีหลักสองหลักเก้า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ หาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนมันสิ บ่มีขายเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มักเฮาก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาถูกหวยรวยเงินกันสุขคนเนาะค่ะ